สบายดีทุกคน พาทุกคนไป farm shop ช่วง Christmas ว่าเขาจะมีหยังขายเนี่ยทุกคนมันสิคึกคืนปานใดเนาะเพราะว่าช่วง Christmas นี่จะเป็นอ่าช่วงที่คนอังกฤษเขาจะออกไปจับจ่ายไปซื้อของอีกอย่างวันที่เราไปเป็นวันอาทิตย์ทุกคนคนหนาจะหลายพอสมควรได้แหละทุกคนแล้วก็เป็นอ่า farm shop ที่ข้อยยังบ่เคยไปไปบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้องบ่เคยไปมาก่อนทุกคนไปเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะมันสิแตกต่างจาก farm shop อื่นๆที่ข้อยเคยไปบ่ทุกคนไปเบิ่งนำกันเลยจ้า
และนี่ก็คือเส้นทางที่เราจะไปทุกคน จะต้องได้ผ่านอุโมงค์นี้ก่อนเราจะไป Farm shop ฟาร์มนี่ข้อยบ่เคยไปจักเทื่อทุกคนไปเบิ่งนำกันว่าสิเป็นแบบใดเนาะช่วงนี้เป็นช่วง Christmas คนน่าจะหลายเลยล่ะ มาฮอดแล้วจ้า เข้าไปเบิ่งทางในนำกันทุกคน
แม่ทุกคนเขาเจ้าก็จะมีมันเป็นสวน Christmas ช่วงนี้นะ <laughs> อันที่ทุกคนเห็นอ่ะเป็นหมากเกี้ยงทุกคนหมากเกี้ยงหมากสน เป็นพวกหมากใหม่ที่เขาจะเอามาประยุกต์เฮ็ดทุกคน เป็นงาน homemade เนี่ยก็เฮ็ดงามขนาดเลยไม่กล้าหัวเจ้าหัวใจเลยทุกคน มีหมากพริก อันนี้เป็นหมากพริกทุกคนหมากนาว แล้วก็จะมีอันหมากหมากใหม่หลายๆอย่างนะทุกคนเนี่ยอ่าอันนี้ they good idea they do this what they call
Christmas decoration.
Christmas decoration oh yeah yes นี่พี่น้องอันนี้เป็นหูปัดหูนกที่เขาจะซื้อเป็นของขวัญวัน Christmas ให้กันนะทุกคนเอออันนี้เป็นอันของตบตบแต่งต้น Christmas นะพี่น้องนี่ดิเป็นหน่วยลูกอันนี้เออสองนี่ก็จะมีแต่ของ Christmas เขาจะเอามาขายเดี๋ยวพี่น้องผลบอกได้ลูกบอ Yeah that's a มีหลากหลายสีสันเลยทุกคน อันนี้ก็จะมีเป็นผวกแก้วเลยทุกคน หูปอกหูปั้นหูจอกนอกจอกนำอันที่เขาจะเอามาขายเป็นของที่ระลึกนะทุกคนส่วนนี่ก็คือจะมีแต่ของขวัญวัน Christmas ที่เขาจะเอามาขาย อันนี้ทุกคนเป็นบอนนอนหมาจะมีพวกบอนนอนหมาบอนนอนแมวบอนนอนสัตว์เป็นพวกกระตาเด้ทุกคน ที่เขาจะเฮ็ดด้วยมือนะทุกคนแม่มีบักกะหลายซะมีพวกสาดพวกตะกร้าอันนั้นอันนี้ทุกคนมีกระบอกกระเป๋าถุงอันนั้นถุงอันนี้ โอ้ มีหลายอย่างค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นพวกในผัก ในพวกในดอกไม้อะส่วนหลายคนต่างประเทศนะคนอังกฤษเขาจะได้มาปลูกดอกไม้หลายกว่าปลูกผักก็พี่น้องจะเห็นเขาเจ้าขายพวกดอกไม้หลายหลายก็ในดอกไม้นะทุกคนพันดอกไม้ส่วนโซนนี่ก็จะเป็นพวกโถทุกคน เออนี่เด้ทุกคนมีโถอันเป็นพวกโถกาแฟโถโถพวกโถซาโถอันพวกเขาใส่ดอกไม้นะอ่ะดิไฮแลนด์นี่ทุกคนอันนี้ละไฮแลนด์ <laughs> เขามากก็สายพันธุ์นี่ทุกคนเป็นสายพันธุ์งัวไฮแลนด์โซนนี้ก็จะเป็นพวกจอกอ๋อจอกแถม teaspoon take a break พี่น้องคักไว้ตัวนี้ หลายๆสักก็พี่น้องสำหรับอยู่นี่นะทุกคนมันจะเป็นแบบว่าเป็น shop ที่เขาเจ้าอันเฮ็ดขายพวกอาหารแล้วก็ซื้อพวกของตอนของฝากในวัน Christmas โซนนี้ก็จะเป็นพวก candle พวกหลายๆจ้ะทุกคนเออผุนอันนี้นะโอ้ผุนทุกคนมีแต่แนวเป็นทหารอันนี้เป็น candle กันทุกคน candle บ้านเฮาก็จะเป็นอย่างพี่น้องเป็นคล้ายๆเป็นเทียนนะทุกคน แต่ว่ามันก็จะมีอ่านหูปหางหลายหูปหลายทรงให้เฮาแบบได้เลือกทุกคน อันนี้จะเป็นพวกจอกต่างๆมีรูปหลายหูปแบบเลยจ้ะพี่น้องอ๋อคักก็พี่น้องคักๆมีบอกงามๆซะอันนี้คือกัน อันนี้นะทุกคน อันนี้เป็นหัวผักบัว หัวหัวผักบัว หัวผักเทียมที่เขาจะเอามาหอยเป็นแบบนี้นะทุกคน เออเขาจะเอามามัดนี่ค่ะก็ทุกคนนี่บอกหลายๆซะหัวผักบัวหัวผักเทียมพี่น้องอันนี้นะหัวผักเทียม อันนี้หัวผักบัวบอกหลายๆซะทุกคนในหัวผักบัว ก็จะเอามามัดจังสิโอ้โหราคาเท่าไดเอ่ยราคาเท่าไดเบิ่งกันพี่น้องหนึ่งกิโลทุกคนหัวละหนึ่งกิโลหัวละหนึ่งกิโลแต่เขาจะบ่บอกว่าราคาเท่าไดเอ่ยบ่เคยเห็นแบบนี้นะ <laughs> เขาจะมัดทนมัดขนาดพี่น้องหัวละหนึ่งกิโลออเดเขาจะบอกราคาจ้ะพี่น้องนี่หาผ้าปลายคนพี่น้องแพงอยู่ด้วยล่ะ นี่เป็นแบบนี้เลยทุกคน อันนี้ทุกคนอันนี้เขาจะเอาใบไม้เอ็นะมาย้อมสีทอง นี่ทุกคนเขาจะเอาเห็ดสีงามคักเลยนี่คือใบผักกูดพี่น้องเขาจะเอามาย้อมสี ก็จะมีแบบเขาจะเอามาเห็ดปลาหยุกอะนะทุกคนเป็นแบบของ handmade อย่างนะพี่น้องอันนี้ได้เป็นใบใหม่ใบใหม่สีทอง เอองามงามพี่น้อง What's so about? Yeah.
Yes, and that's the sprouts
Yeah, we plant this.
Yes, but they haven't.
<laughs> We plant that, but yeah, but they don't have.
Yes, you see?
Yeah.
You've not seen a one before.
Oh, I see, but in Laos we don't like to eat this. But yeah, we have. We, we eat this, this, this. Yeah, we like this. อันนี้เป็นผักกะหล่ำทุกคนกะหล่ำก็จะมีกะหล่ำม่วง อันนี้จะเป็น cauliflower อันนี้จะเป็นบรอกโคลีโอ้พี่น้องมีผักนำทุกคนก็จะมีผักหลากหลายชนิดเลยพี่น้อง อันนี้จะเป็นหัวสวีทที่ข่อยใส่ตำแทนหมักหุงนะทุกคน อันนี้เป็นมะเขือมะเขือฮามาผักบัวผักบัวอันนั้นอันนี้หลายก็ทุกคน อันนี้เป็น pepper หมักพริกหยวกนะทุกคนหลายอย่างก็พี่น้องมันดิเห็ดก็มีขิง อันนี้เป็นเห็ดแห้งที่เขาจะประยุกต์ออกมาบอกหลายอย่างก็พี่น้องนี่มะกอกมะเกี่ยงมะหมอกมะไหม้บ่ฮู้สิซื้ออีหยังดีมาหาเลาะเบิ่งก่อนพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิเอาหยังเถื่อถัดมาโซนนี้ก็จะเป็นคาเฟ่ทุกคนก็จะมีพวกข้าวนอกข้าวนุ่มพวกอันนี้นี่ทุกคนหาก็มาเหลือมันจะมีคนจะมีพวกคุกกี้พวกเค้กพวกอันนี้ต่างๆ ที่เขาเจ้าเฮ็ดหลายคักก็พี่น้องส่วนหลายนะเขาเจ้ามักกินหวานเนาะทางครอบครัวสามีส่วนข่อยบ่มักกินหวานพี่น้องข่อยเห็นจังซี่หลายซื่อๆแต่ข่อยก็บ่ได้กินดอกพี่น้อง โซนนี้ก็สิเป็นหมองใหม่โอ้เจ้าแซ่สองแข็งนะทุกคน จะเป็นนี่แบล็คเบอร์รี่ ราสเบอร์รี่ แคนเบอรี่ยังหลายๆอย่างก็พี่น้อง What you want honey? เนี่ยทุกคนก็จะมีพวกของกินพวกอันนั้นอันนี้โอ้หลายคักก็พี่น้องพุ่นอันนั้นอันนี้พุ่นบ่ฮู้สิเอาหยังดีก็พี่น้อง What you want honey? นี่ ของตอนของฝากของที่ละนอกละนึกของกอกของกินบ่อึดเลยพี่น้อง shop นี่ข้อยยังบ่เคยมาจักเทื่อครั้งแรกที่ข้อยได้มา shop นี่ทุกคน จะเป็น farm shop นะทุกคน อ่าเขาจะเฮ็ดฟาร์มนำแล้วเขาเจ้าก็สิเฮ็ดพวกเปิดร้านแบบนี้เลยทุกคน
Which you want to car?
ก็จะมีพวกอันนี้ทุกคนนี่เขินอีหยังเนี่ยพี่น้อง What they call bread, like
Bread.
Bread.
Bread. Different type of bread.
Yeah. Yeah, this
This is German.
German German the German.
German.
Okay, this bread.
Bread.
The different bread.
Yes.
Yeah, okay. นี่ทุกคนบ่อึดของกินของอยากเค้กเคิกส่วนหลายอยู่นี่นะคนต่างประเทศเขาจะจะมักมากก็ทุกคน จะมักมาหาอันนั้นอันนี้กินเวลาที่ว่าเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์ส่วนหลายวันอาทิตย์วันเสาร์พี่น้องคนหลายหลายก็ถ้าเป็นมื้อปกตินี่คนจะบ่หลายปานใดเพราะเขาจะไปเวียกไปงานเขาเจ้าเขาเจะจะมักมาช่วง holiday ถัดมาโซนนี้ก็จะเป็นโซนเนื้อโซนหยังทุกคน โซนพวกซี้นซี้นซี้นหมูซี้นปลาซี้นงัวอิหยังต่างๆ ที่เขาเจ้านี่เขาเจ้าใส่สองฟรีซสองตู้เย็นยังไหวทุกคน นี่พี่น้องบ่หลายๆสักของขวัญค่ะถัดมาโซนนี้ทุกคนเขาเจ้าจะอันเป็นต้น Christmas ที่ที่เขาเจ้าตัดมาขายนะทุกคนเพราะว่าอยู่นี่มันเป็นฟาร์มเนาะเขาเจ้าก็จะมีขายพวกอุปกรณ์อันนั้นอันนี้ เกี่ยวกับงานฟอกงานฟาร์มอ้อเดี๋ยวทุกคนต้นหนึ่งสามสิบพาวพุ่นอ้อ thirty thirty three pound สามสิบพาวพี่น้องก็ประมาณเจ็ดแสนประมาณเจ็ดแสนกีบทุกคนก็แพงอยู่ด้วยล่ะ เกือบเจ็ดแสนกีบแหละพี่น้องต้นหนึ่งนะบ่แพง <laughs> แต่คิดเป็นเงินกี่บาทถ้าบ่แพงซะพี่น้องสามสิบพาวต้นก็บ่ได้ใหญ่ปานใดซะพี่น้องนี่พี่น้องบ่หลายสักของขอของขวัญของฝากของตอน ออกจาก shop นั้นมาแล้วพี่น้อง <laughs> บ่มีไอศครีมขายเนาะมันมีอันเป็นพวก shop ต่างๆ ที่เขาจะขายพวกของที่ระลึกและของเกี่ยวกับวัน Christmas เนาะทุกคนก็จะมีพวกของฝากของตอนอย่างต่างๆ แต่ว่าบ่มีไอศครีมเนาะบ่มีกะแลมเออนั่นล่ะก็เลยพอสามีสิพาไปบ่อนใหม่ทุกคนไป farm shop อีกแห่งแห่งหนึ่งทุกคน แต่ก็สิไกลจากบ่อนเก่าหันประมาณ สิบห้า กิโลเมตรทุกคนก็เลยสิพากันไปต่อทุกคนนี่เป็นระยะทางที่เราสิไปพี่น้อง อันนี้แหละเป็นหนทางที่เราสิไป ใช้เวลาในการขับรถก็ประมาณ สิบ นาทีแหละพี่น้อง พวกที่ช่วงที่เราไปทุกคนไปช่วงฝนตก แต่ว่าฝนตกก็ยังพากันไปทุกคน <laughs> พอพอสามีแล้วสิตามใจข่อย พอสั่นแล้วคือว่าไกลบ่ได้แล้วก็พาข่อยไป ถ้า shop นี่บ่มีแล้วก็พาไป shop อื่น เพราะว่าข่อยมักไอศครีมเด้พี่น้อง
มาฮอดจุดจุดนี้ทุกคนก็เห็นเป็นธงฟาร์มแบบนี้นะก็เลยให้พ่อสามีเราจอดให้นะว่ามันเป็นฟาร์มอีหยังทุกคน ที่ทุกคนเห็นเห็นบ่ทุกคนอันนี้ล่ะเป็นฟาร์มกล้าเบี้ยไม้ที่เขาเจ้าปลูกทุกคน เป็นฟาร์มกล้าเบี้ยไม้ที่ว่าเบี้ยไม้ที่ทุกคนเห็นเนี่ยเป็นเบี้ยไม้ที่ว่าเขาปลูกเฮ็ดฮั้วนะทุกคน จะเป็นฟาร์มแบบนี้เลยทุกคนกำลังเป็นเบี้ยน้อยๆ
Got it?
Yes ฮอดแล้วทุกคน แต่ว่าจะต้องขี่เข้าไปในอีกประมาณ สองกิโลฮอดปลายทางเขาแล้ว นี่จะเป็นอีก shop shop หนึ่งนะทุกคนจะเป็น farm shop คือกัน แต่ว่าบ่อนนี้เขาเจ้าสิขายไอศครีมข่อยเคยมา สามสี่เทื่อละ shop นี่ทุกคน แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงหน้าหนาวบ่ฮู้ว่าเขายังสิขายอยู่บ่แต่เฮาก็สิพากันไปเบิ่งทุกคนข่อยเป็นคนที่ว่ามักกินไอศครีม <laughs> อากาศหนาวปานใดพ่อสามีแล้วก็นำพาพาข่อยมาพี่น้อง มาฮอดแล้วทุกคนฟาร์มนี่เป็นฟาร์มงัวนมงัวที่ทุกคนเห็นสายพันธุ์สายพันธุ์เจอร์ซี่แต่ว่าไงเอ๊ะมันเป็นลูกๆว่าทุกคนฮัลโหล how are you นี่ทุกคนมันเป็นตาแพงคือยังนี่ฮัลโหลอันนี้เป็นสายพันธุ์เจอร์ซี่เป็นงัวนมทุกคน นี่ฟาร์มเขาจะฟาร์มบางใหญ่ซะทุกคนอันนั้นพุ่นแกะเจ้าน้องก็จะไปถ่ายแกะให้ทุกคนเบิ่งบอกหลายๆซะอันนี้เป็นตัวแม่เพิ่นทุกคน
This what colour?
เขาเจ้าใส่อันในขามัน เขาเจ้าใส่เพื่ออัน กันอิหยังสักอย่างนั่นล่ะ เป็นอัน electric เป็นไฟฟ้าทุกคน เขาใส่แบบไม้มันนั่นนะทุกคน ก็จะมีบอก number อันนั้นอันนี้ พองัวเป็นงัวนมแล้วมันสิแตกต่างจากงัวที่พวกข่อยเลี้ยง อันนี้เป็นแกะทุกคนปู๊ดพุ่นมันก็หลายซะแกะ ฟาร์มในฟาร์มใหญ่ได้อทุกคนแกะก็บ่หลายซะงัวนี่เป็นงัวสายพันธุ์นมเนาะ เขาเจ้าจะเลี้ยงสายพันธุ์นมคืออยู่ฟาร์มเฮาแม่นเลี้ยงสายพันธุ์เนื้อโอ้พุ่นทุกคนมันกำลังกินอยู่เลยพุ่นพุ่นมันพากันกินอยู่พุ่นทุกคนอากาศ ฝนฝอยมื้อนี้ฝนรินฝนตกทุกคน อากาศบักหนาวๆซะเอ้ยพุ่นนะพุ่นพากันกินหญ้าเซ้ยอยู่ อันนี้นะนี่นะพี่ดอกโอ้ตาสะอ่อนคักเลย มาต่อทุกคน บางหนึ่งพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศรอบๆฟาร์มแล้วก็จะมีพวกงัวพวกแกะเนาะแต่ว่าเขาไปใน shop นำกันทุกคนว่าใน shop เขาจะมีหยังแหน่ อันนี้เป็นสอบฟืนที่เขาจะขายทุกคนเจ็ดพาวต่อกระสอบในทุกคนใน shop ใน shop เขาจะก็จะมีขายเป็นของพวกละดอกละนึก อันนั้นอันนี้ทุกคน อันนี้นี่นะ มีอันนี้นะพี่น้อง กล่องกล่องตู้โทรศัพท์กับจะเครื่องตกแต่ง Christmas แต่ว่า shop นี้มันจะเน้นพวกขายของกินหลายกว่าทุกคน ของที่ระลึกจะบ่หลายคือ shop เก่า shop ก่อนหน้านี้ที่ข่อยพาจะไปนะทุกคน แต่วิแคนโดกัน เข้ามาในห้องนี่หอมหอมทุกคนพอมันหอม มันหอมเทียนไข่นะทุกคน เทียนหอม หอมแถหอมวาก็ทุกคน shop นี้มีไอศครีมทุกคนเนี่ยทุกคนมีแบบเอากันหลาย มีไอศครีมเอากันหลายสัทุกคนนั่นแหละเป็นของโปรดของหมักของข่อยไอศครีมเฮามามันค่ำแล้วทุกคน มันว่าสวงดินเนอร์แล้วก็เก็บเก็บโต๊ะเก็บตังเก็บเติงแล้วพี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็จะนี่ทุกคนเขาจะตกแต่งถามว่าเฮามาสองดินเนอร์นะทุกคนสองสามสิบเอ็ดสิบสองโมงนะแม่นคนหลายก็ทุกคนเป็นสองวันเสาร์อาทิตย์แห่งคนหลายคัก เป็น dairy farm ม้าทุกคนหูบม้าเป็นตาฮักคักอันนี้ snow snowball เด็กทุกคนอาหารโปรดของข่อยนั่นก็คือไอศครีมหรือว่ากะแรมนั่นเองทุกคน
Neil's today.
อย่าอันนี้เป็นนม นมแต่เป็นนมจากนมเจอร์ซี่ ส่วนหลายอยู่นี่เขาจะสีอันอุดหนุน farmer นำกันทุกคน ก็มาแต่เทื่อต้องได้ซื้อ บรรยากาศทุกคน อากาศบักหนาวๆข่อยยังมันกินไอศครีมอยู่พี่น้องข่อยมักไอศครีมนี่แซ่บแล้วก็บ่หวานแห้ง
What have you got there?
อ่ะฮะ
Don't do that.
ฮะ Why?
If it falls off, it's your own fault.
It will fall off
They will fall off, then I put
and then, yeah, it will fall off and then you won't be able to scoop it and then it'll be your own fault. Uh-huh.
Come on,
You don't you don't listen to us.
อันนี้เป็นของที่ว่าทางพ่อแม่สามีก็จะสั่งมาทุกคนเขาจะกินอันนี้ ส่วนข่อยบ่ได้กินอันนี้พี่น้องเขาบ่อยาก และอันนี้ What they call scone และ
Scone.
Scone. That's scone. What they make from, you know อันน่ะ
Fruit.
Food.
It's flour,
Flour.
sugar.
Sugar.
Milk.
Milk, egg.
Egg.
Oh yeah.
Let's go.
Scone.
Hey, hey, look at him.
Scone and tea. Oh yeah, you don't deserve. Yeah, you can serve to everyone.
Look at him.
Oh, that's Mister Neil Ewan.
No, that's no nothing.
Hey, Neil.
<laughs> อายาทริปนี้จบแล้วจ้าพี่น้อง <laughs> พากันไปเลาะไปกินไปเที่ยว ไปชมวิวธรรมศาสตร์แล้วก็ไปหาเลาะซอบนั่นซอบนี่ได้เวลาจะต้องกลับเฮือนเมือเกืองัวแล้วพี่น้องเพราะว่าเป็นเวลาสี่โมงแลงแล้วทุกคน <laughs> มื้อนี้สิได้เกลือเท่าเกลือบรรดาง่วงงัวสาได้พี่น้องเพราะว่าอีหยังบ่ค่อยพากันกลับสาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ขอบใจหลายๆทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนจ้ะพี่น้องบ๊ายบาย